สวัสดีค่ะ พบกับติ๋มขายที่อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะวันดีมากๆค่ะ อากาศก็ดีนะคะ ไม่ร้อนนะคะ วันนี้นะคะ ขณะนี้เป็นเวลาบ่าย 2อากาศดีมากๆ ลมพัดเย็นมากๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ติ๋มยืนอยู่ที่คลองค่ะ นี่คือคลองนะคะ คลองนี้นะคะจะอยู่ใกล้กับมศวค่ะ องครักษ์จังหวัดนครนายกค่ะ ที่เรามองเห็นนะคะ เดินทางนะคะไปที่มศวนะคะ อยู่หลังมนะคะ ประมาณ 1 กิโลก็ถึงนะคะ และก็ที่นี่นะคะจะมีถนนเป็นถนนลูกรังนะคะ ไปถึงมศวเลยนะคะ และแปลงที่ติ๋มจะนำเสนอนี่คือโครงการนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะเราว่าง2แปลงนะคะ แปลงละ327 ตารางวากับแปลงละ351 ตารางวานะคะ คือแปลงนี้ค่ะ อันนี้คือแปลงแรกนะคะ351 ตารางวา แล้วก็327 ตารางวานะคะ เดี๋ยวรายละเอียดติ๋มจะลงไว้ใต้คลิปนะคะ ที่นี่นะคะจะมองเห็นไฟฟ้านะคะ ไฟฟ้าผ่านหน้าแปลงนะคะ และที่แน่ๆคือน้ำประปานะคะ มีท่อดับเพลิงด้วยที่เรามองเห็นค่ะ ไฟฟ้าประปาผ่านหน้าแปลง แต่ถนนยังเป็นถนนลูกรังอยู่นะคะ ถนนนี่ก็เป็นถนนสาธารณะนะคะ กว้างถึง 8 เมตรนะคะ แล้วก็แปลงหนึ่งนี้นะคะ จะใกล้กับโครงการนะคะ ใกล้กับบึงสาธารณะค่ะ แปลงนี้นะคะจะเป็นแปลงแรกนะคะ จะมีเนื้อที่ 351 ตารางวาค่ะ ไฟฟ้าประปาผ่านหน้าแปลงนะคะ ราคานี้นะคะเป็นราคาที่ก่อนที่จะมีการปรับราคาขึ้นนะคะ เราว่างเพียง 2 แปลงนะคะ แปลง 1 และแปลง 2 ค่ะ สนใจทักติ๋มมานะคะ 2 แปลงนี้โฉนดพร้อมโอนค่ะ รายละเอียดติ๋มจะลงไว้ใต้คลิปนะคะ 0841320179 แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ